ได้เลยครับผมมาจากเขียนเป็นสคริปต์ข่าวเชิงรีวิวสำหรับใช้กับ YouTube โดยเป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 1,700 คำและจะไม่มีหัวข้อย่อย หัวข้อใหญ่ตามที่คุณสั่ง ขีดขีดขีดด่วน กัมพูชาบุกโจมตีไทยครั้งใหญ่โลกตะลึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนและสังคมโลก ภาพการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาถูกส่งต่อออกไปตามสื่อออนไลน์และสำนักข่าวต่างประเทศอย่างรวดเร็ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน เหมือนกับว่าทั้งสองประเทศถูกผลักให้เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบโดยไม่มีใครคาดคิด เช้าวันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นกองกำลังจากฝั่งกัมพูชาเคลื่อนทัพเข้ามาที่แนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย พร้อมกับใช้ปืนใหญ่และโดรนโจมตีจุดยุทธศาสตร์หลายแห่งอย่างต่อเนื่อง เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วพื้นที่ ทำให้ประชาชนที่อาศัยใกล้แนวชายแดนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนโดยเร่งด่วน กองทัพไทยจึงต้องรีบตอบโต้ทันทีด้วยการส่งกำลังพลเข้าป้องกันและใช้เครื่องบินรบเครื่องบินตรวจการในพื้นที่ ภาพการต่อสู้ที่ชายแดนสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่สะสมมาอย่างยาวนาน ความขัดแย้งเรื่องดินแดนและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจถูกนำมาเป็นข้ออ้างในการใช้กำลัง หลายฝ่ายมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่อาจลุกลามจนยากจะควบคุมได้ โลกภายนอกจึงจับตามองสถานการณ์นี้ด้วยความกังวล ประชาชนชาวไทยในพื้นที่ชายแดนต้องเผชิญความหวาดกลัว เสียงปืนเสียงระเบิดและควันไฟที่ลอยขึ้นจากแนวชายแดนทำให้หลายครอบครัวต้องเร่งอพยพ เด็กและผู้สูงอายุถูกนำตัวไปยังศูนย์อพยพที่ทางการจัดตั้งขึ้นอย่างเร่งด่วน ขณะที่กองทัพไทยต้องประกาศเพิ่มกำลังป้องกันและยกระดับความพร้อมสู่ขั้นสูงสุดเพื่อป้องกันไม่ให้การโจมตีลุกลามเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ การบุกโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ท้องถิ่น แต่ยังกลายเป็นจุดสนใจของสังคมโลก สื่อต่างประเทศรายงานว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่โลกไม่คาดคิด และสะท้อนถึงความเปราะบางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งปกติแล้วถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีการเติบโตสูงและดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ แต่เมื่อเกิดสงครามความมั่นใจของนักลงทุนก็สั่นคลอนอย่างรุนแรง รัฐบาลไทยออกมาแถลงข่าวโดยยืนยันว่าประเทศไทยจะปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนและประชาชนอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีไทยประกาศว่าจะไม่ยอมให้ความมั่นคงของชาติถูกคุกคาม พร้อมทั้งเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาช่วยกดดันกัมพูชาให้ยุติการรุกรานทันที ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ยื่นคำร้องต่อองค์การสหประชาชาติให้จัดการประชุมฉุกเฉิน เพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการที่จะใช้ในการหยุดยั้งความรุนแรง ทางด้านกัมพูชาเองรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนกลับออกมาอ้างว่าเป็นเพราะไทยบุกรุกดินแดนของกัมพูชาก่อน และการโจมตีครั้งนี้เป็นการป้องกันตัว หลายฝ่ายมองว่าคำอธิบายนี้ไม่เพียงพอที่จะลดความตึงเครียด แต่กลับทำให้สถานการณ์รุนแรงยิ่งขึ้น เพราะทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวโทษซึ่งกันและกัน ในโลกออนไลน์กระแสความตื่นตระหนกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชาวไทยจำนวนมากออกมาโพสต์แสดงความเป็นห่วงทหารและประชาชนในพื้นที่ชายแดน ขณะที่ชาวกัมพูชาก็ออกมาแสดงความสนับสนุนรัฐบาลของตน การปะทะทางโซเชียลมีเดียทำให้บรรยากาศความขัดแย้งร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม ความแตกแยกในความคิดเห็นกำลังสร้างแรงกดดันให้รัฐบาลทั้งสองประเทศตัดสินใจอย่างระมัดระวัง สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงยืดเยื้อ กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมถอย มีการปะทะประปรายเป็นระยะระยะตลอดแนวชายแดนสื่อรายงานว่ามีทหารไทยและกัมพูชาได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก แม้ตัวเลขอย่างเป็นทางการจะยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่ก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่ายแล้วเช่นกัน ผลกระทบที่ตามมาคือเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนแทบหยุดชะงัก ตลาดชายแดนที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา การค้าชายแดนถูกปิดกั้นด่านตรวจหลายแห่งไม่สามารถเปิดได้ ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่พึ่งพาการค้าขายบริเวณนี้เพื่อเลี้ยงชีพ นักธุรกิจจำนวนมากออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหารือกันอย่างสันติ ประชาคมโลกโดยเฉพาะอาเซียนต่างเรียกร้องให้มีการยุติการสู้รบทันที อินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์ออกแถลงการร่วมขอให้ทั้งสองประเทศเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ขณะที่สหประชาชาติประกาศว่ากำลังติดตามอย่างใกล้ชิดและเตรียมจัดการประชุมฉุกเฉินในเร็วๆนี้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการปะทะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การพิพาทเรื่องเขตแดน แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาการเมืองภายในของกัมพูชาที่อาจถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำประเทศ หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจเป็นกลยุทธ์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศกัมพูชาเอง ในขณะเดียวกันประชาชนทั้งสองประเทศต่างหวาดกลัวว่าความขัดแย้งนี้จะลุกลามออกไปมากกว่านี้ เสียงเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางออกด้วยการเจรจาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ผู้คนจำนวนมากต้องทิ้งบ้านเรือนและอพยพไปอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราว สภาพความเป็นอยู่ยากลำบากขาดทั้งอาหารน้ำและยารักษาโรค แม้สถานการณ์จะรุนแรงแต่ก็ยังมีความหวังว่าประชาคมโลกจะเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ย ไทยเองก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะปกป้องประเทศ แต่ก็ไม่ปฏิเสธการเจรจาหากกัมพูชาพร้อมเปิดใจ การเจรจาในระดับสูงอาจเป็นทางออกเดียวที่สามารถหยุดยั้งการสูญเสียและสร้างสันติภาพขึ้นมาใหม่ได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของทั้งประเทศไทยและกัมพูชา รวมถึงอาเซียนโดยรวมว่าจะสามารถจัดการกับวิกฤตความขัดแย้งในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์บานปลาย อาจส่งผลเสียต่อทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวม เสียงระเบิดและเสียงปืนที่ยังคงดังต่อเนื่องที่แนวชายแดนคือสัญญาณเตือนให้เห็นว่าความสงบสุขที่หลายคนคาดหวังอาจยังมาไม่ถึงในเร็ววันนี้ แต่โลกทั้งโลกต่างเฝ้ารอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือมาตรการจากนานาชาติที่จะช่วยหยุดยั้งความรุนแรงลง